ไม่ตัดนะผมก็พูดไปนะ วิธีการของป้าแตนพยายามอะลุ่มอล่วยเขารู้ว่าฝั่งนู้นไม่ชอบสามีเขา
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอีกคลิปหนึ่งนะคะที่นอนไม่หลับมาฟังข่าวร่วมกับ
แต่เขาก็พยายามทำทุก อย่างให้มันเบา
ช่องอาจารย์พิรชัช
พาน้องพานุ่งมามีรายได้
ชาแนลนะคะเพื่อนๆ
สงสารไม่มีเงินกินข้าวหรือยังไง เหมือนเลี้ยงงูเห่าเนี่ย
เลี้ยงงูเห่า
พามาชุบเลี้ยงก็แหวงกัดกันทุกตัว แล้วเขาก็ได้รับความเจ็บปวดรวดร้าว
ฟังข่าว
มามากๆแต่เชื่อว่าเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไร
ไปพร้อมๆกันค่ะ
จนวันสุดท้ายที่ จำเลย
วิเคราะห์ข่าว
จะต้องรู้เพราะว่าเขาต้องรู้ว่าทำไมตำรวจจึงจับเขา และ ทางมันเป็นสิทธิ์ที่เขาจะต้องรู้ว่า เหตุผลที่เขาเป็นจำเลยคืออะไรเพราะว่าเขาไม่รู้
สวัสดีคุณประยูนนะคะสวัสดีแอดน้องภัทรมนชาแนล
ว่าเขาผิดอะไร <laughs> นะแต่พอไปเจอเอกสารนั่นนะครับ
สวัสดีแอดแสง FC พอตอชาแนล
ป้าแตนต้องช็อกแน่ครับ
สวัสดีคุณต่างดาวด้วยนะคะเพื่อน
ไปเห็นคนที่เซ็น ลายเซ็นจำได้แน่
ๆ สวัสดีทุกทุกท่านรวม
นะครับ นั่นแหละครับทำให้ป้าแตนเรียกว่าต้องคิดอะไรอีกเยอะนะครับ
มาฟังข่าวพร้อมกับ
ต้องคิดอะไรอีกเยอะนะครับอาจจะห่วงก็ละไว้ก่อนแล้วกัน
อาจารย์พิรชัช ก่อนนอนค่ะ
เพราะเขาทำได้ขนาดนี้คนที่คิดว่า ดีในใจของเขาเสมอมากลับเป็นคน เผยมือ ให้ลูกเดินไปเข้าคุก เผยมือให้ตำรวจมาจับลูกสาวเนี่ย ป้าแตนเรื่องหมดแล้วนะฮะ ดังนั้นจะบอกว่าป้าแตนโง่จะบอกว่าลุงพลฉลาดหลอกลวงป้าแตนทุกเรื่องจนวันนี้นี่คือ มันเป็นแผนชั่วร้ายมันเป็นความคิดชั่วๆ จะยั่วยุแล้วนะจะให้ลุงพล โกรธมากขึ้นมากขึ้นแน่ๆเลยนะครับอันนี้
ตอนนี้ป้าลุงก็ออกมา
เป็นแผนของคนปัญญาอ่อนนะ
ตอบกลับได้แล้วเนี่ย
มัน ถ้ามันพูดมันรู้ขนาดนั้นมันเป็นขนาดนั้นมันชนะไปนานแล้วนะครับฟังต่อครับ
โชะโชะเลย
คนเชื่อกันหมด ไม่คิดเองไม่เอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาความเป็นจริงที่เราประกอบเข้าไป ความจริงยังไงก็พูดไปเลยป้า ป้าก็ต้องรู้นะ
ฟังข่าวในมุ้งกันนะคะยุงไม่กัดดี
เอาแค่นี้ก่อนก็อยู่ไม่สุขแล้ว แต่พอ ไม่ว่าใครหรอกเมื่อคืนนี้ก็ นานๆพูดที นะ เกี่ยวกับไเรื่องอะไร เรียกว่าอะไร ลูกสะใภ้แม่ผัวเนี่ย มันก็พูดไปคร่าวๆไม่ลงลึก ไม่อยากลงลึก ที่ขนาดไม่ลงลึกก็ยัง ขนาดนี้กัน
นะครับ กรณีนี้เนี่ยคือสะใภ้กับแม่ผัวเนี่ย
ปกติแล้วกับ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คือมีการ
พ่อตัวหรือกับ พ่อผัวมันก็
พูดไปถึง
เป็นคุณเท่ากันหมด
อีกครอบครัวหนึ่งในสาม
คุณพ่อคุณแม่ที่
หนึ่งในสามครอบครัวป้าแตน
เคารพในบ้าน
ซัดไปเลยว่า แม่ผัวกับสะใภ้
สวัสดีนะคะแอดโอ๊ต
แล้วก็พูดแบบ ชัดเจนนะครับว่าใครนะ เช่นอ้าวเคยซื้ออะไรไหมเนี่ยเคยซื้อทองเคยซื้ออะไรให้แม่ผัวไหม โอ้โหเจอนัดนี้ไปก็ยังมีเรื่องต่างๆที่ แย่ๆให้เราได้ยินเสมอ นะครับที่ไม่สนใจใยดีแม่จะมาลำ แม่จะอยากมาลำ อยากมาหาเงินก็ไม่ให้ สามีไปช่วย
ขอบคุณนะคะเพื่อนๆน้องๆที่แวะเข้ามาชม
ไปดูดำดูดีเรื่องอะไรทำนองนี้นะฮะ คำว่าแม่ผัวกับสะใภ้นี่คือที่มาที่ไป
คลิป ช่องดุษณีสปาชาแนลเอาไว้ไปฟัง
จุกสิครับ จุกฮะ
ต้นฉบับช่องอาจารย์พิรชัชชาแนลนะคะเพื่อนๆค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
คือพูด แล้วมันเข้าข้างตัวเองหมดอะ พูดอะไรเข้าข้างตัวเองหมดเลย
คลิปสุดท้ายก่อนนอนนะคะเพื่อนๆค่ะ
ถ้าบอกว่า สะใภ้กับแม่ผัวถ้า
ปวดขาด้วยค่ะ
ไม่ใช่ป้าแตนเนี่ย
ฟันก็บวมด้วยค่ะก็เลย
ป้าแตนเป็นคนดีขนาดนั้นรัก พ่อสามีแม่สามีอย่
เหงือกบวม
างกับ เป็นคุณพ่อคุณแม่เองเอาไปว่า พ่อลุงพ
ขอบคุณละกันค่ะจาก
ลกับแม่ลุงพลนี่แหละครับ
ดุษณีสปาชาแนลนะคะ
รับป้าแตน